เอมันคุกเข่าตรงนี้แล้วเหยียบผมเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเอาเข้าไปถ่ายรูปหัน
หน้ามาหันหน้ามา
เข้ากล้องหน่อย
หน้ามา
เฮ้ยยังไม่เลิกยังไม่เลิก มึงอย่าไปเลิกนะไฟหน้าเลิกโกรธกันเลยนะ
เขาจะไปสิงคโปร์แล้วนะ
ไม่ได้
ไป
สิงคโปร์ให้ล้านหนึ่งว่ะ
ล้านหนึ่งเหรอ
โคตรให้ล้านหนึ่งหรือเปล่า
ผมเขาเขาบอกว่าแสนเดียวเขาต่อยกับผม
ไอ้ชาตรีให้ล้านหนึ่งเว้ย มันรู้เปล่าว่าไอ้ชาตรีอ่ะ ฮะ
ดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย
เอามีส่วนร่วมหน่อยมีส่วนร่วมหน่อย
ผมว่าทั้งหมดวันนี้น่าจะรวมๆประมาณ
ร่วมหน่อย รับ
น่าจะรวมๆก็รวมๆห้าแสนเพราะว่าผมส่วนตัวผมอะแพ้ชนะผมให้
แสน
แล้วก็ค่าตัวเขาแสนหนึ่ง ให้แสนหนึ่ง เดี๋ยวให้แสนหนึ่งแล้วที่รวมๆกันประมาณ
ลงไทยรัฐ ลงไทยรัฐหน่อยนะ
แล้วก็อายุปีนี้เพิ่งอายุสามสิบเก้าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
อายุสามเก้านะ
แต่ว่าร่างกายต่อยสมิงดำได้แบบนี้ก็คือดูว่าต่อยยังต่อยได้ยังต่อยได้ ได้ต่อยได้
ไม่ไปต่อยวันต่อยสิบสอง
ยกสามมันก็จะไม่เอาแล้ว
ฝรั่งฝรั่งมาต่อยฝรั่งมาต่อย
นี่คือเงินสดทั้งนั้นเลยนะ วันนี้สามเอวันนี้ทำสำเร็จแล้วนะวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้ท้องวันนี้ พี่ถามตรงเลยนะหมดไหมวันนี้หมดไหม ห้ายก
อ่าก็มีแผ่วบ้างแต่ว่า
หาว่าแก่ โธ่ หาว่าเราแก่
มีแผ่วบ้างใช่ไหมไอ้กูยิ่งแก่ใหญ่เว้ย
มั่นใจมั่นใจช่วงไหนเป็นพิเศษ
กูยิ่งแก่ใหญ่
กลางยกสี่ครับ
โอ้ยกสามยกสี่
โอ้โห
มั่นใจได้อะไรได้อะไรตอนนั้นได้อะไร
ก็ได้แข้ง
มันมันดูถูกเราหาว่าเราแก่
สามสิบเก้าเลย
ตั้งแต่ตั้งแต่อยู่กับสามเอมาเนี่ยสิบกว่าปีแล้วครับวันนี้วันแรกที่ขึ้นมาสามเอไปลองสองหนึ่ง วันนี้ครั้งแรกเลย ไม่เคยเกิดตั้งแต่อยู่กันมาไม่เคยมีสามเอไปลองสองหนึ่ง ผมแก่
เอาอะไรเนี่ยถึงตอนนี้แล้วอยากจะขอบคุณใครบ้างอ่ะขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณครับ
อ่าอ่า
เชื่อนะ สามสิบแปดนะ สามสิบแปดแล้ว
ครับ แฟนมวยทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ออกตัวไป ออกตัวไป
ถือว่าไปเรื่อยๆเรื่อย
อัดฉีดไปเท่าไหร่ครับ อัดฉีดไปเท่าไหร่
ยินดีด้วยยินดีด้วยวันนี้ของเราฉีด
ทั้งหมดทั้งหมดเกือบสี่แสน ทั้งหมดพวกอะไร คนหรือไม่ได้จริงสามแสนกว่า
ออนไลน์มาหน่อย ออนไลน์ เดี๋ยว
คนหนัง
สิงคโปร์ยังมาเชียร์มาเลยนะ
ล่องแรงล่องแรง
คนสิงคโปร์ยังมาเชียร์มาเลย โอเคโชคดีไว้เฮ้ย
เขาจ้างผมเจ็ดแสนห้าไม่ยอม